ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยขอแสดงความยินดีเลยนะเพราะว่าเห็นเขาเติบโตในวงการบันเทิงค่ะนั่นคือน้องนุ๊กธนดลนั่นเองซื้อบ้านหลังแรกในกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วค่ะ ถามว่าพี่เล็กซี่ทำไมต้องตื่นเต้นพี่เล็กซี่ทำไมต้องเอาข่าวนี้มาเล่าด้วยเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ เริ่มต้นจากศูนย์หรือบางคนเริ่มต้นจากติดลบเนี่ยการทำงานในวงการบันเทิงปากกัดตีนถีบการต่อสู้นะฮะเพื่อให้ตนเองเนี่ยยืนอยู่ตรงจุดถึงฝั่งฝันเนี่ย จะมีสักกี่คนที่ทำได้และจะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จบางคนเนี่ยนะคุณผู้ชมก็อาจจะท้อใจบางคนอาจจะลาวงการบันเทิงไปแล้วแต่เด็กหนุ่มคนนี้อย่างน้องนุ๊กธนดลค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ต่อสู้มาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปประกวดร้องเพลงการเป็นนักร้องซิงเกิลแรกซิงเกิลสองนะฮะการเล่นภาพยนตร์หรือการทำงานต่างๆเนี่ยบางอย่างค่ะก็ถูกคอมเมนต์ถูกต่อว่าโดนบูลลี่บ้างโดนด่าบ้างเกลียนคีย์บอร์ดตำหนิติเตียนบ้างนะฮะแต่น้องนุ๊กธนดลบอกว่าบอยันก็สู้นะก็สู้สุดใจเลยอย่างล่าสุดน้องบอกว่าน้องเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะซื้อบ้านในกรุงเทพมหานครแต่หลายๆคนทราบกันดีค่ะว่าที่ในกรุงเทพมหานครบ้านในกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองหลวงเมืองกรุงเนี่ยแหละราคามันค่อนข้างสูงเนาะจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจะมีเงินซื้อหรือเปล่านะฮะในเวลานั้นน้องก็คิดว่า เราซื้อบ้านต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะพอแล้วนะฮะแต่วันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมน้องได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกเนี่ยแหละค่ะตัวแรกเลยนะย้ำว่าตัวแรกพรีเซนเตอร์หรือการรีวิวสินค้าตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะมีเข้ามาบ้างนะฮะแต่การเป็นพรีเซนเตอร์หลักและพรีเซนเตอร์ main หรือได้เม็ดเงินก้อนหนึ่งเนี่ยน้องก็บอกว่าโอ้โห นี่แหละมันคือความตั้งใจ เงินจากการเป็นพรีเซนเตอร์หลัก ล้านนะฮะน้องก็ บอกว่านี่เก็บเงิน นำเงินส่วนนี้ไปซื้อบ้านในกรุงเทพให้กับครอบครัวให้กับตัวเองด้วยเวลาตัวเองเนี่ยทำงานในกรุงเทพนะฮะก็จะได้มาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ต้องไปหาเช่าบ้านเช่าคอนโดอะไรนะฮะก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องได้เลิกนะฮะในส่วนของการเข้าบ้านหรือว่าเปิดตัวบ้านหลังนี้ในวันที่9เดือน6นะฮะ96เนี่ยแหละค่ะปี 2567เป็นตัวเลขสวยมากๆเลยนะน้องนุ๊กบอกว่าถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับนุ๊กมากๆเลยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะตอนนี้เนี่ยนุ๊กก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์นะคะจากแบรนด์ด้วยและที่มากไปกว่านั้นค่ะผลงานอื่นๆเราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานภาพยนตร์หรืองาน คอนเสิร์ตและย้ำนิดนึงคุณผู้ชมเล็กซี่เนี่ยแอบไปสืบมานะฮะเขาเนี่ยในปีนี้เนี่ยอาจจะมีคอนเสิร์ตนุ๊กปายเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะก็เป็นได้อันนี้แอบไปสืบทราบมาค่ะจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ยังไงเดี๋ยวจะเช็คข่าวอีกทีหนึ่งแต่ก็ดีใจนะกับการเติบโตของน้องนุ๊กธนดลเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะนุ๊กธนดลเนี่ยเป็นอีกคนนึงนะที่เวลาไปร่วมงานด้วยหรือดารานักแสดงหรือทางผู้จัดผู้กำกับเนี่ยเขาร่วมงานด้วยแล้วเขาบอกว่ารู้สึกอบอุ่นเพราะนุ๊กธนดลเป็นมนุษย์คำว่ามนุษย์หมายความว่าก็คือคนปกติเนี่ยแหละไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นเทวดามาจากไหนเลยนะฮะเข้ากับคนได้ง่ายคุยกับทีมงานหรือคุยภาษาบ้านเราภาษาเราเนี่ยแหละค่ะคุยได้ดีมนุษยสัมพันธ์ดีและเป็นที่รักของทุกๆคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนุ๊กธนดลถึงประสบความสำเร็จนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวที่เล็กซี่เจาะลึกมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่วงการบันเทิงการอดทนของน้องนุ๊กธนดลรวมไปถึงวันนี้ที่น้องประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะนิสัยและตัวตนของน้องเนี่ยแหละทำให้น้องประสบความสำเร็จและเชื่อแน่ว่าค่ะในปีนี้ 2567 ปีหน้าและปีต่อๆไปถ้านุ๊กธนดลยังคงเป็นคนน่ารักแบบนี้ต่อเชื่อแน่ว่าประสบความสำเร็จบ้านหลังแรกและก็ต้องมีบ้านหลังที่2เขาก็จะไปเรียกเพื่อนมานะคุณผู้ชมมีบ้านหลังแรกแล้วบ้านหลังที่2บ้านหลังที่3บ้านหลังที่4ตามมาอย่างแน่นอนค่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับนุ๊กธนดลนะคุณผู้ชมรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะที่มีความฝันและอยากจะมีที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์หรืออยากจะมีบ้านของตัวเองค่ะ